ก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับแต่นะครับผมใส่แต่ตัวใหญ่ๆไว้นะครับแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ถึงแม้ผลออกมาจะเป็นที่น่าพอใจ แต่ก็ยังไม่เพียงพอ แต่ก็ยังไม่เพียงพอ แต่ตัวนี้แต่ตัวใหญ่มาก จะเพียงพอหมายความว่าอะไร หมายถึง250ครับ เหลือเวลาอีก3ปี นะครับจะว่าไปว่ามาก็3ปีพอดีไหมนะครับ3ปีพอดีเลยนะครับเหลือเวลาอีก3ปี พรรคก้าวไกลต้องทำงานหนักกว่านี้ครับ นะครับพรรคก้าวไกลต้องทำงานหนักกว่านี้ เราต้องการข้ามเส้น250ให้ได้ ถ้าทำได้ในปี2570ทศวรรษ2570จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เหลืออีก3ปี ทำงานหนักวันนี้มาไกลกว่าที่พวกเราคิด ในวันที่ตั้งอนาคตใหม่แล้วแต่ยังไม่พอ ขอ ส่งข้อความไปถึงพรรคพวกที่อยู่ในพรรคก้าวไกลนะครับ3ปีนี้ใช้ทุกวัน ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดใช้ทุกวัน เพื่อทำให้ประชาชนเห็นถึงความจริงใจความแน่วแน่ของเรา ที่อยากพาประเทศไทยไปข้างหน้าให้ได้เยอะที่สุด เพื่อ วัน ที่เลือกตั้งมาถึงนะครับเราจะได้มีโอกาสเข้าไปบริหารประเทศนำนโยบายของพวกเราไปทำให้เป็นจริงนะครับ